ครับเช้าๆแบบนี้นะครับเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านเริ่มที่จะหิวกันแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เช้านี้ต้องคุยครับมีเมนูอาหารมาแนะนำกันด้วยนะครับพร้อมพูดคุยกับเชฟวิลเมนต์ ลีอองนะครับเป็นผู้ก่อตั้ง Thailand Culinary Academy เป็นสถาบันชั้นนำนะครับที่พัฒนาเชฟไทยไปแข่งขันในเวทีโลกนะครับวันนี้เชฟมาเองนะครับพร้อมกับลูกศิษย์ทั้งสองท่านนะครับคุณกัมพุทธและคุณนิธินันท์นะครับวันนี้ทั้งสามท่านครับสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับ สวัสดี
ับ
ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเรียนถามเชฟก่อนเลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ครับ
เปิดสถาบันมา แปด ปี สมาชิก สามร้อย กว่าคน
ครับผม
คว้าไปกี่รางวัลแล้วคะ
เอ่อรางวัลมีประมาณเก้าร้อยเก้าสิบสองครับ
โอ้โหเก้าร้อย
ครับ
กว่ารางวัลนี่เท่ากับว่าปีหนึ่งนี่ล่ารางวัลกันร้อยกว่ารางวัลเลยนะ
เยอะมาก
ใช่เฉลี่ยประมาณร้อยกว่ารางวัล
สุดยอดมากๆเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ ทีนี้ถามนิดนึงว่าเข้าใจว่าเชฟเนี่ยตั้งใจจะฝึกน้องๆ เพื่อไปแข่งโดยเฉพาะทำไมคะ
ครับ คือเรารู้สึกว่าเยาวชนไทยนะครับ จะมีไม่ค่อยมีโอกาสนะครับ
ครับ
อืม
เข้าสู่ต่างประเทศ
อ่า
เขาเรียกว่าไปแข่งขันด้วย จริงๆแข่งขันคือไม่ใช่สำคัญมากที่ไม่ใช่เขาเรียกว่าประเด็นหลัก ประเด็นหลักคือเราให้เยาวชนเราเข้าไปที่ต่างประเทศเรียนรู้จากคนอื่นมั่ง
อ๋
ครับ
ไปเห็นด้วยนะครับ
อ
เรื่องของ culture culture นะครับ อาหารของเขาวัตถุดิบของเขา
อืม
ครับ
โซทำให้เขารู้สึกว่าเออเราไปต่างประเทศไม่ใช่แค่แข่งขันนะเราก็เรียนรู้จากของของเขาด้วย
ถือเป็น
ค่ะ
เข้ามาประสบการณ์ใหม่ครับ
ประสบการณ์ใหม่ด้วยนะครับ ครับ
ประสบการณ์ใหม่ให้เขาแต่เวลาเรา แข่งขันใช่ไหมฮะฝึกซ้อมเราโหดพอสมควร
ครับ
เราจะพยายามถ่ายทอดประสบการณ์จริงนะครับ ให้น้องๆที่กำลังจะเข้าสู่อาชีพของเชฟที่ประเทศไทยครับ
ค่ะ
ครับครับพูด
อืม
ครับ
ถึงฝีมือของเชฟไทยเองเป็นยังไงบ้างฮะตอนนี้
จริงๆแปดปีที่แล้วนะครับเชฟไทยไปแข่งต่างประเทศนะครับ
ครับ
ก็มีมากนะฮะ
ค่ะ
สี่ห้าปีครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยทั่วโลกนะฮะ ranking เขามีแต่ ranking เหมือนเตะฟุตบอลนะครับ
ครับ
ranking จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ หกสิบ อันดับที่เจ็ดสิบ
อืม
หกสิบ
ค่ะ
ครับ
แต่ปัจจุบัน ranking ของเยาวชนเชฟไทยเราใช่ไหมฮะ ranking อยู่ที่ ห้าถึงหก ของโลก ranking มันขึ้นมาแล้ว
โอ้โหขึ้นมาเยอะมาก
โอ้โหขึ้นมาแบบถึงอันดับ top สิบเลยเหรอคะ
ใช่ใช่เราเคยชนะมาแล้วว่าที่โอลิมปิกสี่ปีที่แล้วเยาวชนเราได้ที่ห้าของโลกกลับมา
อ๋
ครับ
ครับ
อ แล้วคือ
ครับจุดเด่นของเชฟไทยและที่ไปคว้ารางวัลมามากมายครับมองว่าอะไรคือจุดเด่นฮะ
จุดเด่นน่าจะเป็นส่วนตัวนะคิดว่าเป็นลิ้นครับคือ
ยังไงฮะ
ทำไมคะ
ก็คนไทยมีมีคำหนึ่งเขาเรียกว่ากลมกล่อมใช่ไหม
อ่าอ่า
อ่าใช่ครับ
แต่ต่างประเทศมันไม่มีโซเวลามาเขาเรียกว่าคนไทยหรือเด็กไทยเขาชิมอะไรสักอย่างนะเขากลมกล่อมอร่อยคืออร่อย
ใช่
ครับ
จริงๆโซอร่อยนี้นะทำให้เราได้คะแนนเยอะมาก
ครับ
นะครับเขาเรียกว่า
อ๋อ
แซ่บครับ
อ่ามันแซ่บมันแซ่บ
<laughs> มันแซ่บมันจะนัวนัวอ่ารสชาติมันใช่
อ่าต้องต้องต้องกลมกล่อมอ่าใช่ใช่ด้วยใช่ครับใช่ครับ
ที่ถามจริงๆเวลาเรียนกับเชฟเนี่ยเชฟดุไหมคะ
ก็โหดนิดนึงอะค่ะเพื่อเพราะว่าเหมือนแบบต้องแบบให้เป๊ะอะเชฟเป็นคนที่แบบเป๊ะอะค่ะทุกอย่างอะ
แอบโหด อืม
ครับ
ค่ะ
อ่ะฮะอย่างนี้เชฟมีกฎในครัวไหมคะว่าในครัวนี่จะต้องเป็นยังไง
คือเพื่อออกมาดีอะค่ะ
เช่นว่าเวลาทำเสร็จปุ๊บต้องล้างทันทีเลยหรือยังไงเป็นระเบียบไหม
คือเหมือนเวลาทำไปอะค่ะพวกเราจะทำเราก็ต้องเช็ดตลอดอะค่ะ
ครับ
อืม
ถือว่าความสะอาดนี่สำคัญ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะครับนั้นถามคุณกำพุทธบ้าง
ได้
เวลาออกไปแข่งต่างประเทศนี่เราต้องเตรียมตัวนานไหมฮะ
ก็เตรียมตัวอย่างน้อยประมาณสามเดือนนะครับ
โอ้โหเตรียมตัวไงบ้างฮะ
ก็ซ้อม ซ้อมตั้งแต่เอาโจทย์มามาศึกษาโจทย์ให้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 เข้าใจแล้วก็เข้าใจว่าโจทย์มันคืออะไรแล้วเราจะเริ่มคิดเมนูไปทางไหนครับต้องดูว่าสมมติถ้าเป็นฝั่งทาง
ครับ อืมครับ
western เราก็ต้องทำเป็นทาง western แต่ถ้าเป็นฟรีสไตล์เชฟเขาก็จะเน้นให้ใช้เป็นวัตถุดิบไทยใช้อาหารไทย
ครับ
อืม
ไปสู้กับเมืองนอกครับ
จะได้เป็นเอกลักษณ์ของเราด้วย
อ๋อ
ใช่ครับ
เป็นกิมมิคไปในตัวด้วยนะฮะที่ผ่านมา
ใช่ครับ ก็
ค่ะ
แข่งที่ไหนบ้างฮะ
ก็จะมีที่ที่แรกสนามแรกก็เป็นปีนังที่มาเลเซียครับแล้วก็สนามที่สองเป็นเพิร์ธครับที่ออสเตรเลียแล้วก็สนามที่สามเป็นที่ฟิลิปปินส์ครับจาการ์ตาแล้วก็สนามที่สี่ก็คือเป็นที่เมียนมาครับเมื่อปีที่แล้วครับแล้วก็
ครับ ครับ โอ้โห
แล้วก็มีที่ปีนังอีกรอบหนึ่งเมื่อปีที่แล้วครับแล้วก็มีที่ไต้หวันอีกรอบหนึ่งครับ
ครับคุณมุกเยอะมากแข่งมาเยอะมากน่าจะกวาดรางวัลมาเยอะนะ
ค่ะ คว้าแชมป์คว้าแชมป์เยอะเหมือนกัน
จริงๆ
ครับ
แต่ว่าเมื่อกี้ที่น้องเขาพูดนิดนึงคือใช้วัตถุดิบไทยไปทำอาหารที่เป็นเมนูนานาชาติทีนี้จุดเด่นของของมันคืออะไรคะเชฟ
จริง ครับ คือเรื่องของวัตถุดิบไทยใช่ไหมจะมีเขาเรียกว่าสำหรับเราคิดว่า ไม่เฉพาะรสชาติอันเดียวเขามีกลิ่นหอมมีสองกลิ่นครับวัตถุดิบไทยอย่างเช่นตะไคร้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าตะไคร้ของต่างประเทศใช่ไหมมี
อ๋อ ค่ะ
รสชาติของตะไคร้แ
ครับ
อืม
ต่ไม่มีสดอะครับว่ากลิ่นสด
ที่มันจะแบบอวนๆอยู่ใช่ไหมคะ
เออใช่ใช่ใช่ส่วนเรารู้สึกว่าสมมติใช้วัตถุดิบไทยนะไปเข้าสู่ต่างประเทศไปแข่งขันใช่ไหมเราเราได้เปรียบวัตถุดิบไทยดีอยู่แล้ว
ครับ
อ๋อ
สมมติเราเขาเรียกว่าอุณหภูมิเรารู้รู้จักอุณหภูมิของแต่ละวัตถุดิบกับเวลาที่ปรุงใช้เท่าไหร่
ค่ะ
ครับ
รสชาติจะออกมาเต็มตัวอย่างเงี้ยเราจะชนะ
อืม
ครับ
ซึ่งต่างชาติไม่มีปัญหากับการทานสมุนไพรไทยทานอาหาร
นะครับ ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีเลย อ๋อทีนี้อีกหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเตะตานี่เลย
ครับ
โอ้โหของรางวัลฮะ
คุณอัชวิน มาขอดูขอดูของรางวัลกันหน่อยค่ะมีมีรางวัลอะไรบ้างที่ไปคว้ามา
คืออันนี้แค่
อันนี้ของไทยมั้งฮะอันนี้
อันนี้ของส่วนรวม
ครับ
นะครับถ้วยของส่วนรวมและเหรียญนะครับของเยาวชนของปีปีที่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ปกติเราแข่งขันนะครับเราจะแข่งเสร็จแล้วจะไม่ให้เหรียญ
อ๋อ
เยาวชนนะเรา
ครับ
ค่ะ
เก็บไว้ก่อน จนหลังปีครบแล้วเราค่อยคืนเขา
คือเห็นจากเหรียญนี้หลายรางวัลหลายประเทศเลยนะครับอันนี้
อันนี้แค่ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้โหอันนี้
แค่ห้าเปอร์เซ็นต์เหรอคะเชฟจากทั้งหมด
แค่ห้าเปอร์เซ็นต์
อันนี้จะเป็นของปีที่แล้วอะครับ
อ๋อ
ของปีที่แล้วนะ
ของปีที่แล
แค่ส่วน
้ว
ครับ
ส่วนเล็กๆเองฮะเราจริงๆปีที่แล้วเราได้กว่าเกือบเกือบ ร้อยหกสิบกว่ารางวัล
อือหือ
โอ้โหเยอะมาก
เชฟทุ่มเทมากเลยค่ะอันนี้มีจากประเทศหลายประเทศเลยใช่ไหมคะ
นี่ฮะคุณผู้ชมเหรียญรางวัล
ครับ
ใช่ครับ
แล้วคือ
อันนี้แค่สองประเทศเอง
อ๋อสองประเทศอันนี้น้องสองคนก็คว้ารางวัลเหมือนกันอ่ะเมื่อกี้คุยไปแล้วด้านนี้
นี่นะฮะ
ใช่ครับ
คว้ารางวัลมาแล้วแล้วน้องล่ะคะ คว้ารางวัลอะไรบ้างเอ่ย
เออหนูก็แบบไปทำเหมือนกันค่ะเหมือนกับคล้ายๆกับ
อ๋ออันนี้คือต้องแข่งเป็นทีมป่ะคะเชฟ
เขาเหมือนกันค่ะ
มีทั้งทีมมีทั้งเดี่ยวแล้วแต่โจทย์ที่ตีออกมา ครับ
อืมอ่านี่ให้ดูเหรียญรางวัลกันกดดันไหมอะเวลาไปแข่ง
ก็ กดดันไหมก็มีมีบ้างค่ะที่แบบต้องกดดันเพราะว่าเราอันนี้มันเหมือนเป็นทีมชาติอะค่ะเราก็ทำเพื่อประเทศด้วยค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะ
ซึ่งตอนแข่งกับตอนเรียนมันต่างกันเยอะไหม
ตอนแข่งมันก็ถ้าเป็นแข่งครั้งแรกใช่ไหมคะมันก็จะรู้สึกแบบตื่นเต้นนะคะแล้วก็อาจจะแบบ ด้วยความที่ตื่นตาไม่เคยไปแข่งข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็
อ๋อ
จะรู้สึกตื่นเต้นนิดนึงอะค่ะ
อ่าแต่ยิ่งไปฝึกก็ยิ่งสร้างประสบการณ์
ใช่ครับครับอยากถามเชฟบ้างคือที่จริงแล้วเชฟเป็นชาวสิงคโปร์นะครับแต่เลือก
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ที่จะมาเปิดสถาบันในประเทศไทยทำไมถึงมองประเทศไทยฮะ
คือจริงๆ อย่างเช่นเคยเคยคุยหลาย ๆ ครั้ง
ครับ
หลาย ๆ ปีที่แล้วคือ
ค่ะ
เชฟวิลมันก็ไม่ใช่เป็นคนมีตังค์
ครับ
จนพอสมควรนะครับเมื่อก่อนนะครับแล้วก็มาเมืองไทยทำงานในคนที่ให้งานเราทำคือคนไทย เจ้าของเป็นคนไทย
ครับ
เรารู้สึกว่าเขาเราเขาเรียกว่ามีบุญคุณกับเรา
ค่ะ
ครับ
แต่เรารู้สึกว่าเอ๊ะเดี๋ยวคนไทยเขามีความสามารถหลายๆด้านนะแต่ไม่มีโอกาสและอีกด้านหนึ่งเราก็อยากคืนสังคมไทยคือคืนคืนกับประเทศไทย
ครับ
อืม
ครับ
เราตัดสินใจตั้งอันนี้ขึ้นมา เพื่อเขาเรียกว่าให้พลังที่เรามีอยู่ประสบการณ์ที่มีอยู่ กับแน่นอนนะครับไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับเบื้องหลังผมจะมีอีกกองทัพหนึ่ง
ค่ะ
อืมเป็น
ที่มาสนับสนุนด้วย
อ๋อเป็น
ทีมงานของเรา
ทีมงานของเราด้วยสปอนเซอร์ด้วยไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับ
backup
ผมแค่เป็นเขาเรียกว่า
ค่ะ
พยายามนำนะครับ พยายามนำทุกๆคนเข้าล็อกไปด้วยกันอะไรเงี้ยแค่นั้น
ครับ
ค่ะ
เองนะครับ
อย่างนี้เรามีคนหนุนมากน้อยขนาดไหนคะเชฟเห็นเหมือนเชฟแบบทำแล้วก็ทุ่มเทเพื่อน้องๆขนาดนี้
คือจริง ๆ องค์กรเราทุกปีก็เงินไม่ค่อยพอแล้วครับทุกปีเฉลี่ยก็ขาดทุนไปเกือบเป็นล้านนะครับ
ครับ
โอ้
ก็ต่างประเทศเดินทางต่างประเทศใช่ไหมเราจะไม่
เดินทางเยอะนะฮะ
ค่ะ
ใช่เยอะมากเรามากสุด สิบสี่ ประเทศต่อปี สิบสี่ประเทศนะฮะ
อืม
ครับ
ค่ะ
สามอาทิตย์ต่อประเทศ
ครับ
นะครับน้อยสุดก็ต้องมี สี่ห้า ประเทศ
อืม
ซึ่งเวลาต่างไปต่างประเทศแข่งขันเรื่องของค่าใช้จ่ายเรามองไม่เห็นบางครั้ง so
ครับ
budget ที่ตั้งไว้จะไม่พอทุกปีเลยนะครับ so เฉลี่ยแล้วองค์กรเราจะขาดทุนไปเกือบแบบห้าล้านบาทปัจจุบันขาดทุนไปห้าล้านบาท
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
นะครับแต่โชคดีก็มีสปอนเซอร์เข้ามาสนับสนุนแต่ว่าอย่างก็ต้องเสียห้าล้านบาท
อ๋อแต่คือแบบถ้าใครอยากจะสนใจอยากช่วยหนุนน้องๆดันเชฟไทยไปสู่ระดับสากลก็ติดต่อเชฟได้เลย
นะครับ ครับ ใช่ที่ต่อเราได้เลยเราเป็น non profit นะครับไม่คนที่มาช่วยไม่มีค่าตัว
ค่ะ
อืม
ค่ารถยังไม่มีเลย
ครับ
ผมก็ไม่มีเหมือนกัน
อืม
นะครับแต่เด็กที่เราชวนเข้ามาหรือมืออาชีพชวนเข้ามานะครับ ไปแข่งใช่ไหมครับ องค์กรเราจ่ายหมดทุกอย่างเลยตั๋วเครื่องบินที่พักวัตถุดิบฝึก
อืม
ครับ
ซ้อมทุกอย่างจ่ายหมด
คือเราออกเองหมดแต่ก็คืออยากให้หน่วยงานต่างๆนะครับที่อยากจะช่วยการพัฒนาเชฟไทยก็มาช่วยสนับสนุนกันได้แต่คือช่วงนี้ผมหิวแล้วฮะ
ค่ะ ว่าแล้วเชียว
น้ำลายเริ่มจะไหลแล้วเห็นของที่อยู่ตรงหน้าเชฟ
ครับ
ตอนเช้า
ครับ
วันนี้เอาอะไรมาโชว์เราครับ
เอาวันนี้เป็นเมนูง่ายๆครับไม่ยากครับคือ
ค่ะ
ครับ
เป็นเอ่อเขาเรียกว่าสลัดสุขภาพนะครับ
สลัดสุขภาพ
อ่าสาวๆน่าจะชอบคุณมุกชอบทานสลัด
ใช่
ชอบทานอาหารคลีน
ด้วย
ใช่
คลีนอ่ะเดี๋ยวให้เชฟแนะนำหน่อยค่ะว่าอุปกรณ์วันนี้มีอะไรบ้างเอ่ย
ครับ
จริงๆเราจะเป็นเป็นสลัดนะครับที่สลัดที่อะไรก็ได้ที่เรา
ครับ
ค่ะ
หาได้นะครับ
เป็นผักสลัด
ผักสลัด
ผักสลัดแต่วิธีการเราเราเสิร์ฟกินเองนะ
นะคะ
เราต้องเชาะน้ำเย็น
ครับ
ให้ผักสลัดมันสดมันตื่นขึ้นมา
มันสดหน่อยมัน fresh
อ๋อ
ปกติซื้อจากห้างมาใช่ไหมถ้าเกิดนอนอยู่
ใช่ค่ะ
ฮะ
เราต้องช็อตน้ำเย็น
อ๋อไม่เคยทำเลยค่ะ
อันนี้คือเคล็ดลับเลยนะ
<laughs> ไม่
ต้องช็อต
ไม่เคยทำเลยที่ผ่านมา
<laughs> ปกติซื้อมารับประทานเลย
ไม่ไม่ไม่ได้ต้องต้องต้อง
อันนี้ไปแช่ตู้เย็นก่อนให้เย็นๆหน่อย
ไม่ไม่ได้แช่ตู้เย็นไม่ได้
ไม่ได้เห
ไม่
ต้องช็อก
รอฮะ
ได้ด้วย
น้ำเย็นอันเดียวเลยช็อกน้ำเย็น
อ๋อ
อ๋อ
ประมาณสักสิบห้าสิบห้าวิ
ครับ
ค่ะ
เดินขึ้นมานะครับใส่กระดาษแล้วใส่กล่องใส่ตู้เย็นไปเลยอย่างนี้อย่าอย่างนี้พร้อมทาน
อ๋อ โอเค
ครับงั้นลงมือเลยดีกว่าครับ
อย่างนี้เราเริ่มต้นยังไงคะ
ครับ เริ่มต้นแต่แรกแน่นอนคือเราจะนะครับง่ายๆฮะอันนี้ไก่สุกแล้วนะ
อ่
ครับ
เราอธิบายทีละอันทีละอันแล้วกันเนาะ
า ได้ค่ะ
โอเค
ต้องมีถุงมือก่อน
จริงๆใช้ช้อนก็ได้ครับโอเคโซสลัดเราเมื่อกี้ดูดิสดมากเลยกรอบๆด้วย
โอ้ยเขียวมากจริงๆค่ะ
ใช่ครับโซเราอันดับแรกเราใส่สลัดเข้ามาที่นี่ก่อนนะครับ
อ่าฮะ
เราจะไม่ไม่ไม่ใช้น้ำ dressing เขาเรียกว่ารวมกันนะครับ
ครับ
อืม
บางคนเขาชอบใช้น้ำ dressing มาหมักใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
โซเราจะเมนูนี้เราจะไม่ทำอย่างนี้ครับ
แยกต่างหาก
แยกต่างหากก่อน
มันช่วยอะไรคะ
คือไม่อยากให้ผักสลัดมันช้ำครับ
อ๋อ
อืมครับ
ก็ dressing ของเชฟวิลเมนเองคิดออกมาอันนี้เป็นสูตรที่เราไปแข่งต่างประเทศนะครับ
ครับ
ค่ะ
โอเคที่สอง
นี่คุณอัชวินเดี๋ยวจะได้ชิม
อันนี้อันนี้กินอันนี้ทานได้นะครับ
ค่ะทำ
โอเคแน่นอนเราก็ใช้มะเขือเทศก่อน
อ๋อ ค่ะ
นะครับที่
ซึ่งเดี๋ยวนะระหว่างนี้เดี๋ยวถามน้องๆนิดนึงตอนนี้นี่เรียนอยู่ป่ะคะหรือว่าทำงานอยู่
อ๋อไม่ได้จบแล้วค่ะจบมาหมดแล้วค่ะ
จบแล้ว
ครับ
ใช่ค่ะ
มีทำงานที่ไหนไหมคะมีโรงแรมไหนหรือเปล่าเป็นเชฟหรือเปล่าเผื่อจะแอบไปชิมบ้าง
หรือเป็นเชฟอยู่หรือเปล่าครับตอนนี้
อ๋อตอนนี้ก็เป็นผู้ช่วยเชฟไปก่อน
อ๋อผู้ช่วยเชฟไปก่อนใช่ไหมคะ
อ๋อครับ ในอนาคตวางแผนไว้ไงบ้างฮะหลังจากเรามาเรียนกับทางสถาบันแล้ว
ก็อนาคตวางแผนก็คือจะเปิดร้านนะคะ
อ่าอยากเปิดร้านของตัวเองนะฮะ
อ๋อตั้งใจ ค่ะอ่ะเดี๋ยวถือไมค์ให้พี่นิดนึงนะคะอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยความฝันของเราคืออะไร
ชอบสไตล์ไหนฮะ
ก็คือคงเปิดร้านแล้วก็ทำคืนสังคมบ้างค่ะ
อืม
ครับ เหมือนเราก็ได้รับมาเยอะแล้วนะครับก็ตอบแทนคือสังคมนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับน้องอีกท่านล่ะครับเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างฮะ
ครับก็ ตอนนี้ก็เป็นช่วยช่วยตอนนี้จะเป็นฝึกฝึกน้องๆที่จะไปแข่งในปีนี้อะครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวปีนี้ก็จะมีแข่งขันอีกก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าพวกเราก็จะเริ่มฝึกซ้อมกันแล้วครับที่จะไปแข่งในช่วงเดือนประมาณเดือนเอ่อมีนาครับเราก็จะไปแข่ง
ครับ
ค่ะ
กันแล้วครับ
อุ้ย
อันนี้คือเริ่มจะเก็บตัวกันแล้วอันนี้ไปแข่งที่ไหนครับปีนี้
ใช่ครับ ปีนี้จะมีไปแข่งประเทศแรกเป็นอินโดนีเซียครับ
ครับ
แล้วก็จะต่อไปด้วยประเทศที่เวียดนามครับเวียดนามเสร็จปุ๊บเราก็กลับไปแข่งที่โฮเฟกที่ฮ่องกงเป็นรายการใหญ่ของเอเชียครับ
อืม ค่ะอันนี้วางวางแผนยาวตลอดทั้งปีเลย
ใช่ครับ แล้วก็กลับจากโฮเฟกมาก็จะไปแข่งที่พม่าครับ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งปีที่แล้วเราก็ได้รางวัลจากพม่ามาครับถ้วยอย่างถ้วยที่มาวันนี้ก็คือถ้วยอันสองอันสองใบหน้าเนี่ยครับก็คือ
เออครับ
ค่ะ
จะ
อันนี้นะครับ
จากของพม่าสองใบนี้ครับ
อ่าใบนี้
อ๋อจากที่ม
มาจากพม่าครับ
นะครับสองใบนี้
า
อันนี้เราเป็นเอ่อเยาวชนครับไปได้ที่หนึ่งในคลาสของบิของเนื้อมาครับ แข่งเนื้อ
ครับ
อืม
แล้วอันนี้ก็จะเป็นของพม่าเหมือนกันครับ
ซึ่งปีนี้จะคว้าแชมป์อีกไหม
ปีนี้ก็เราทำตั้งใจที่จะทำให้ได้
ตั้งใจ
รักษาแชมป์รักษาแชมป์
เหมือนเดิมครับ
อ่าอ่าต้องรักษาแชมป์
อ่ารักษา
ใช่ครับ
หน่อย
แชมป์ที่เมียนมานะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวระหว่างนี้กลับมาที่เชฟ
อ่าเอาเชฟหั่นอกไก่แล้วนะฮะอันนี้อกไก่หรือเปล่าครับ
ใช่คืออกไก่ที่เราใช้เขาเรียกว่าน้ำตาลนิดนึงเกลือนิดนึงนะครับเอาไปหมักนิดนึง
ค่ะ อ๋อก็ต้อง
อันนี้เอาไป
นะครับ
ปรุงรสก่อน
ทำอะไรครับเอาไปต้มหรือเอาไปย่างฮะอกไก่
เอาไปใช้ไฟอ่อนๆไป ตุ๋นไฟอ่อนๆนะ
อ๋อตุ๋น
อื
ครับครับผม
นะครับ
ม
คือแน่นอนไม่อ้วนนะ
ครับ
ไม่มีน้ำมันเลย
ไม่มีเลย healthy สุด
โซเราก็หั่นแล้วแต่แล้วแต่เราชอบนะครับ
ครับ
ๆค่ะ
สมมติว่าเราไปหั่นชิ้นเล็กก็ได้นะครับ เพื่อบางคนบอกว่าเออกินแต่กินแต่ผักอันเดียวมันอาจจะ รู้สึกว่าไม่ค่อยอร่อยอะไรเงี้ยก็
อา
ค่ะ ไม่อยากจะบอกว่าน้ำย่อยเริ่มออก
อาจจะ
น้ำลายไหลแล้วนะครับตอนนี้
เริ่มแล้วค่ะคุณอัศวิน
ไม่คือเราใส่ใส่เพื่อบางบางท่านอาจจะคิดว่ากิน
ครับ
สมมติมีเนื้อสัตว์กินมื้อหนึ่งอันนี้ไม่ต้องกินข้าวเลย
ค่ะ อ๋อได้เหมือนกัน
อ๋อคืออิ่มแน่นอนนะครับ
อิ่มแน่นอนนะครับ
เชฟค่ะแล้วคือเมื่อกี้นี่ใส่ชีสไปแล้วอันนี้ชีสอะไรคะ
ชีสมอซาเรลล่าครับแช่แช่น้ำใช่ครับ
มอสซาเรลล่าจำเป็นต้องเป็นมอสซาเรลล่าโดยเฉพาะไหมคะอย่างอื่นได้ไหม
มัน คือแล้วแต่ครับ
แล้ว
แล้วแต่
ครับ
แต่ชอบ
ใช่ความมันความมันเขาเรียกว่าความ fat content มันน้อยกว่า
อ
ที่ชีสทั่ว
อืม
า
ไป
โอเค
อันนี้มะเขือเทศที่เรามีอยู่ใช่ไหมครับใส่
ครับ
ค่ะ
เกลือพริกไทยน้ำตาลนิดนึงน้ำมันมะกอกนะครับ
ครับผม
สองสีใส่เข้าไปนะครับ อย่างนี้นะครับ
คือสีก็สวยด้วยคุณมุก
เพิ่มสีสันมีทั้งสี
อา
ใช่
ครับ
เขียวสีส้มสี
ครับ
สีมันตัดกันเลยนะ
ขาว ดูน่าทาน
เมเมนูเมนูง่ายๆครับไม่ไม่ไม่ยากเลยครับ
ครับ
ทำเองได้ทำตามได้ที่บ้านตอนนี้เลย
อา อันนี้อันนี้คืออะไรครับเชฟ
ใช่ อันนี้เป็นส้มฮะส้มส้มตัดเองก็ได้หรือซื้อกระป๋องมาก็ได้ไม่มีปัญหา
ครับ
อืม
นะครับ
ซึ่งรสชาติมันก็จะเข้ากันกับเนื้อไก่เหรอคะเชฟ
ใช่ครับส้มกับไก่ได้ครับ
อ๋อ
ครับ อย่างเมนูนี้รสชาตินี่มันจะประมาณ ประมาณไหนครับเชฟ มันจะเปรี้ยว ๆ หน่อยไหมครับ มีมีส้มด้วย
เอ่อเปรี้ยวเปรี้ยวหวานนิดนิดนิดหนึ่งครับ
เปรี้ยวๆ
อ่า
หวาน ๆ นะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่เชฟบอกว่ารสกลมกล่อมไง อากลมกล่อม
กลมกล่อมอ่าซึ่ง
ใช่
นะครับ
ลิ้นคนไทยเรารับได้
กลมกล่อมก็มาจากไก่ไก่ไก่จะมีรสชาติอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วเสร็จปุ๊บเราก็นะครับใช้ถ้วยเหมือนกันนะฮะไม่มีปัญหาไม่ต้องล้างได้อันนี้คือน้ำมันมะกอกอยู่แล้ว
ขั้นต่อไป
ครับ
อ่า
อันนี้จะเป็นสูตรนะครับที่เราไป
อันนี้ทำ dressing แล้ว
dressing นะฮะง่ายๆง่ายง่ายมากเลยอันนี้เป็น
ครับอันนี้อะไรครับเชฟ
น้ำส้มเข้มข้นนะครับ เป็นน้ำส้มที่เราไปต้ม
ครับ
เคี่ยวจนเหลือแค่นิดนึง
อ๋อ
น้ำส้มเข้มข้นหรือซื้อสำเร็จรูปมาก็ได้ไม่มีปัญหา
ค่ะ มีเหมือนกันหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โซมีน้ำผึ้งนะครับ honey นะครับ
ประมาณสักช้อนหนึ่ง
ครับ
อย่างอย่างละช้อนนะอย่างละช้อน
อย่างละช้อน
ง่ายๆแต่อันนี้มีมัสตาร์ดมัสตาร์ดที่มีเม็ด
ครับ
อ๋อ
ใส่เข้าไปนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน
แบบเม็ดค่ะเอ๊ะเอ๊ะมา
ใช่ครับ
มาแล้วมา <chuckles>
มายังไง ว่าแล้วเชียร์เห็นแอบดูอยู่ไกลๆไม่ได้เลยกลิ่นอาหาร
ใช่
คุยผมไม่ถนัดฮะ
ชวนมาใช่ไหมคะ
อามาเลยครับ
น้องแอมมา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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตามกลิ่นมา
สวัสดีครับเชฟครับ
สวัสดีครับ
แล้วมาตอนใกล้จะเสร็จด้วยไง
อืม ก็หัวใจมันอยู่ตรงที่น้ำสลัด
มาพร้อมรับประทาน
อ๋
นี่แหละ
เลย
อ
ครับนั้นสมมติเรารู้สึกว่าเออชิมเข้าไปอาจจะหวานไปนิดนึงเราไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเราใส่น้ำมัน
ค่ะ
ครับ
มะกอกอีกนิดหนึ่งเข้าไป
นิดนึง
ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งเหมือนกันง่ายๆนะครับไม่
อ๋อ
ให้กลมกล่อม
ยาก ใช่
แล้วก็คน
คน ๆให้เข้ากันหน่อยนะครับ
ใกล้เสร็จแล้ว ใช่ครับคนเข้าไปหน่อยนะครับ
ปิดท้ายด้วย
ใช้ช้อนก็ได้ใช้วิสก็ได้นะครับ
เออ
แน่นอนนะครับสลัดนะครับเราก็ต้องเขาเรียกว่ากินแล้วเรารู้สึกว่าสดชื่นใช่ไหมหวานเกินไปก็ไม่ดีโซเรา
ค่ะ
ครับ
ใช้ น้ำมันเขาเรียกว่ามะนาวนะครับ
ค่ะ เป็นกลีบซิตรัสเพิ่มเข้าไป
อย่างนี้มะนาวไทยได้ไหมคะเชฟ
ได้หมดนะครับได้หมด
อ๋อ
เดี๋ยวคราวหน้าต้องเชิญเชฟมาทำเมนูไทยๆบ้างนะฮะ
โอ้ได้ผมชอบครับ แต่ไม่ไม่ไม่เก่งมากนะครับ
เชฟไปมาแล้วทั่วโลกเนี่ยอาหารชาติไหนอร่อยที่สุดครับ
อาหารไทยครับ
เนี่ยแม่
ไม่ต้องคิดด้วย
อันนี้เขาเรียกว่าอยู่เป็น
พูดเรื่องจริงครับ
จริงฮะ
พูดเรื่องจริงที่ต่างประเทศตอนนี้ช่วงนี้เขา
เสมอเวลาไปทานข้าวว่าแบบว่าอาหารไทยเป็นอาหารที่มีเอกลักษณ์แล้วก็รสชาติดีที่สุดแล้วในทั่วโลกครับ
อร่อยที่สุดเนี่ยคืออาหารไทยแล้วทำยากที่สุดล่ะครับ
ทำยากที่สุดผมคิดว่าเป็นน้ำพริกนะครับ
น้ำพริกของไทย
ก็อาหารไทย
ยากกว่าอาหารฝรั่งเศสด้วยซ้ำอาหารฝรั่งเศสคือเขาเรียกว่าอะไรนะคือตามสูตรนะครับทำได้วัตถุดิบดีแพงได้เลยแต่น้ำพริกนะฮะต้องมีความรู้ประสบการณ์ลิ้นต้องได้ด้วย
ลิ้นต้อง
มีสูตรลิ้นไม่ได้ทำไม่อร่อย
ลิ้นต้องรัวได้นะฮะ
ส่วนอันนี้
เพราะมันเผ็ดไงน้ำพริกมันต้องเผ็ด
ขอชิมนิดหนึ่งนะครับ
กลิ่นมะนาวหอมฟุ้งเลยนะคะตอนนี้
กลิ่นขึ้นมาเลยนะตอนนี้
คืออาหารจะอร่อยเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับรสนิยมของผู้บริโภคด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอร่อยไม่อร่อยเนี่ยเราปรับแต่งปรุงรสเพิ่มได้ใช่ไหมครับเชฟครับ
ใช่ครับ
อย่างเชฟที่ไปประกวดจะไปแข่งขันเนี่ยเขาตัดสินกันที่อะไรครับ
หลักๆเลยจะเป็นรสชาติครับเพราะว่ารสชาติจะมีห้าสิบคะแนนครับ
รสชาติหมายถึงว่าจะต้องตามสูตรหรือว่าจะต้อง
ไม่ครับ
ถูกใจกรรมการ
ถูกใจกรรมการด้วยต้องมีรสกลมกล่อมด้วย แม้ลิ้นเขาเรียกว่าสัมผัสคือเวลากินเข้าไปสมมติมีกรอบมั่งนุ่มมั่งอะไรเงี้ยเออได้เลยแล้วแต่เชื่อนะครับ
ร
สชาติ
เพราะฉะนั้นต้องอ่านใจกรรมการ
เอ่อไม่จำเป็นฮะเราทำออกมาอร่อยได้เลย
อ่าโอเค
เมนูของเราเสร็จแล้วนะ
กรรมการก็เป็นคุณเหมือนกันครับ
นี่ไงผมก็รออยู่เนี่ยแหละฮะว่าผมจะเป็นกรรมการได้เมื่อไหร่
อ่าเดี๋ยววันนี้วันนี้เวลาอาจจะน้อยนิดนึงเดี๋ยว
เดี๋ยวเรารับประทานกันนะในวันนี้ต้องขอบคุณเชฟนะคะขอบคุณเชฟนะครับขอบคุณครับ
วันนี้ขอบคุณนะคะ
ครับแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จด้วยเอาชื่อเสียงกลับมาเมืองไทยนะครับ
อ่าเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะชิมกันคุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวพักเบรกกันสักครู่หนึ่งส่วนช่วงหน้าเช้านี้ต้องโชว์โชว์อะไรคะคุณต้น
ลืมไปแล้วครับ
โอ้ยไม่รอกันเลย
เดี๋ยวผมหากล้องอยู่ฮะ
เดี๋ยวเขามีหุ่นยนต์มารออยู่แล้ว
ช่วงหน้านะครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนช่วงหน้าเนี่ยทำของมาอวดเหมือนกันผมก็มีอ่ะไปแอม
อาจจะมีอะไรเดี๋ยวเจอกันนะครับกับเช้านี้ต้องโชว์ครับ